ล่าสุดทางสื่ออินโดนีเซียอย่างไอวันบานารันนะครับได้ลงกระแสข่าวเกี่ยวกับความเป็นไปได้ของ All New Honda PCX 160 รถสกูตเตอร์ยอดนิยมโฉมใหม่ ว่ามีการเตรียมตัวที่จะปล่อยลงสู่ตลาด เพื่อสู้กับคู่แข่งโดยตรงอย่าง All New Yamaha NMAX โฉมใหม่ ที่เพิ่งจะเปิดตัวกันไปเร็วๆนี้ แม้ว่าในตอนนี้นะครับจะยังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดที่ชัดเจนของ All New Honda PCX 160 ออกมา แต่มีประเด็นหนึ่งนะครับที่ถูกวิเคราะห์ไว้อย่างน่าสนใจว่าทางด้านงานออกแบบภายนอกของตัวรถนั้น มีโอกาสที่จะใช้ฝาครอบแฮนด์แบบเดียวกับรุ่นพี่อย่าง Forza 350 นั่นเอง โดยมีการค้นพบรหัสข้อมูลใหม่นะครับที่คาดว่าจะเป็น All New Honda PCX 160 นั่นก็คือ K1Z นะครับ ซึ่งชุดรหัสนี้มีโครงสร้างที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมที่เคยใช้อย่าง K17 ดังนั้นแล้วก็หมายความว่ามีโอกาสที่จะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของคุณสมบัติเครื่องยนต์ใหม่กันด้วย ส่วนทางด้านงานดีไซน์นะครับ นอกจากในเรื่องของฝาครอบแฮนด์แล้ว ก็มีโอกาสที่รูปลักษณ์ภายนอกจะอ้างอิงมาจาก Forza 350 ด้วยนั่นเอง โดยจะเน้นการเดินเส้นสายที่มีเหลี่ยมมีคมมากขึ้น มีความสปอร์ตมากขึ้นกว่าเดิม โดยทั้งนี้คาดการณ์ว่าจะมีการเปิดตัวในช่วงปี 2024 นี้ครับ